สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำมาแล้วค่ะ เมื่อวานตอนเย็นไปเที่ยวตลาดนัดวันศุกร์มาค่ะทุกคน ตลาดนัดจะจัดอยู่ในโรงเรียนทุ่งเสี้ยวนะคะทุกคน เป็นตลาดนัดที่ขายตอนเย็นวันศุกร์ค่ะ วันนี้คนเยอะมากๆค่ะ ดีที่ช่วงบ่ายฝนตกนะคะ เย็นนี้ก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ในตลาดมีของกินเยอะมากๆค่ะทุกคน มีกับข้าวเมืองเมืองเยอะมาก และดูค่ะทุกคนคนเยอะสุดๆไปเลย ประทีปแวะซื้อปลาส้มของโปรดของเขาค่ะ มาทุกครั้งต้องซื้อทุกครั้งค่ะ เพราะว่าเจ้านี้เขาอร่อยมากๆ เปรี้ยวพอดี มังคุดก็เป็นผลไม้สุดโปรดของประทีปนะคะ วันนี้จัดไปสองโลค่ะ เลือกเอาเองเด้อ เลือกเอาลูกที่นิ่มๆ จะได้กินอร่อยๆค่ะ ในตลาดก็จะมีปลาค่ะ มีเนื้อหมูนะคะ ทุกคน แล้วก็มีอาหารทะเลด้วยค่ะ มีผักผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ต้องมาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ รู้สึกว่าคนเยอะมากๆค่ะ ปกติจะมาค่ำๆเลยตอนหนึ่งทุ่มนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่านี้ ต้อมอยากกินคางปลาหมึกย่างค่ะ วันก่อนที่ทำปลาหมึกย่างไปซื้อที่ร้านอาหารสดคางปลาหมึกหมดค่ะ วันนี้จัดมาเลยหกไม้ มาเจอทีเด็ดค่ะทุกคน ไข่มดแดงค่ะ ใกล้หมดฤดูแล้ว เหมาหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ให้เพื่อนๆลองทายดูค่ะว่ากี่บาท ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ต้องอยากกินไก่ปิ้งด้วยค่ะ จะเป็นโครงไก่นะคะ ทุกคนเขาหมักรสชาติหวานๆเค็มๆเผ็ดๆค่ะ แล้วก็ต้องสั่งเป็นส้มตำปูปลาร้าใส่หอยนะคะ ร้านนี้ส้มตำเขาได้เยอะมากๆ รสชาติจัดจ้านค่ะ แคบหมูก็น่ากิน ไส้กรอกอีสานก็น่ากินค่ะทุกคน มีเค้กขายด้วยนะคะ น่ากินมาก ตอนนี้ส้มมีขายเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าประทีปจัดผลไม้โปรดของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสละค่ะทุกคน ประทีปชอบผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
เห็นดวงใจเธอ เธอเหมือนดวงดาว
ได้เป็นผลไม้แล้วก็ของกินนะคะทุกคน ประทีปจะเก็บอาหารที่มีกลิ่นแยกไว้ในกล่องแล้วก็ปิดฝาค่ะ กลิ่นจะได้ไม่เข้ารถนะคะ กลับมาถึงบ้านเย็นนี้พ่อทำผัดหน่อส้มนะคะทุกคน เย็นนี้มีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ไปตลาดก็ได้เป็นส้มตำใส่หอยค่ะ คางปลาหมึกย่าง มากินข้าวเย็นกันเลยค่ะ
ตำส้มมะเมาะ อืม แซ่บ ตำส้มนี่ต้องกินกับมันก็ โครงไก่ย่าง อืม ใส่หอย อืม ใส่บะกอก ใส่มะกอกตัวนะทุกคน อร่อยมากๆ อืม ตับปิ้ง อืม
ประทีปบอกว่าส้มตำต้องใช้มือกินแบบนี้ถึงจะอร่อยค่ะ